สวัสดีครับ ผม นายสมบัติยกเชื้อ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านนากลาง ตำบลโคกกอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ชุมชนบ้านนากลางนะครับ อยู่ห่างจากอำเภอตะกั่วทุ่งประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีวัดราชเวทีเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของ คนในหมู่บ้านชุมชนความฝันหมู่บ้าน บ้านนากลางปลอดภัยยาเสพติดพิชิตความยากจนชุมชนเข้มแข็ง แหล่งเรียนรู้หลากหลายพลานามัยสมบูรณ์ หลุดพ้นอบายมุขสุขใจคุณธรรมนำเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์เศรษฐกิจพอเพียงนำเกษตรกรรม ผสมผสานนวัตกรรมใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรักษาวัฒนธรรม ร่วมสร้างความสุขที่ยั่งยืน บ้านนากลางได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินชีวิต โดยได้ใช้เงื่อนไขของการเรียนรู้ควบคู่กับคุณธรรมนำความรู้มาส่งเสริมและขยายผลงานในหมู่บ้าน บ้านนากลางนะครับ เราได้ มีจิตอาสาพัฒนาเริ่มจากการพัฒนาจิตใจให้มีคุณธรรม มีจิตอาสา มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความพอเพียง การสร้างครอบครัวคุณธรรมครับแล้วก็สร้างชุมชนคุณธรรม สร้างสังคมให้สังคมเป็นสังคมคุณธรรม จิตอาสาพัฒนาบ้านนากลางได้นำความรู้คิดอย่างมีเหตุมีผลรู้จักวางแผนการใช้ชีวิต การลงมือทำทำทันทีตามหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง นำเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นผู้นำที่มีคุณธรรมและมีจิตอาสา มีการพัฒนาสร้างนวัตกรรมในการบริการชุมชนบ้านนากลาง ได้ใช้เงื่อนไขของการเรียนรู้ ในการพัฒนาลงมือทำนะครับ โดย ในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมต่างๆ จากเกษตรเคยชินมาเป็นเกษตรเรียนรู้ และได้พัฒนาโรงเรือนแบบกรีนเฮาส์หรือเกษตรแบบแม่นยำนะครับ ที่ใช้การรวบรวมข้อมูลของพืชผ่านแอปในมือถือ หรือนวัตกรรมในเรื่องของการเสียบยอดมะนาวด้วย ต้นมะเฟืองการจัดกิจกรรมการใช้ทรัพยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน บ้านนากลางนะครับได้มี กลุ่มที่เราดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการคัดแยกขยะให้สมาชิกนำมาแลก ไข่ไก่หรือมันนำมาแลกสิ่งของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็น ของกลุ่มธนาคารขยะของในหมู่บ้าน กิจกรรมในเรื่องของภูมิปัญญาในเรื่องการนำสมุนไพรในท้องถิ่นในหมู่บ้าน เราก็ได้นำสมุนไพรพื้นบ้านต่างๆครับมารวบรวมแล้วก็ทำเป็นสปาแช่เท้า ซึ่งเป็นการ เพิ่มมูลค่าจากการแปรรูปและสร้างรายได้ให้กับสมาชิกและคนในชุมชนเป็นอย่างมาก ในเรื่องของภูมิปัญญาในเรื่องของวัฒนธรรมเก่าแก่นะครับเราเคยมีจัดการ ทอดผ้าป่าขยะครับซึ่งเป็นการปลูกจิตสำนึกให้คนได้รู้จักการรักษาดูแลสิ่งแวดล้อมรู้จักความรักความสามัคคีเราได้รับ สมัครสมาชิกเข้ามารวมกลุ่มอย่างเป็นระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของกลุ่มออม สัจจะนะครับหรือกลุ่มกองทุนหมู่บ้านครับหรือกลุ่มของสถาบันการเงินนะครับซึ่งเป็นกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มหลักกลุ่มใหญ่ที่บริหารจัดการในเรื่องของรายจ่ายให้กับสมาชิกได้นะครับเรามีโครงการกิจกรรม ปลูกผักแบ่งปันนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับเพิ่มมูลค่าทรัพยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนนะครับเช่นการใช้สมุนไพร ให้เกิดประโยชน์นะครับแปรรูปเป็นสมุนไพรแช่เท้าเปลือกไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับมาแปรรูปนะครับเป็นสีมัดย้อมจากธรรมชาติจากผ้าหนึ่งผืนเราก็สามารถต่อยอดที่จะให้กลุ่มผู้สูงอายุที่มีภูมิปัญญามีฝีมือในเรื่องของการตัดเย็บมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้ามาตัดเย็บเป็นกระเป๋ามาตัดเย็บเป็นหมวกและสิ่งของสินค้าของขวัญของฝากต่างๆอย่างมากมายผลการดำเนินงานที่เป็นที่ประจักษ์นะครับก็ในเรื่องของจิตอาสาในเรื่องกิจกรรมโครงการสังขะเพื่อสังคม เป็นการได้ดูแลในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับมีกิจกรรมได้ร่วมมือกับคณะสงฆ์ จังหวัดครับกับกาชาดจังหวัดพังงาครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานของเอกชน ในการรับบริจาคนะครับสิ่งของเครื่องใช้หรืออาหาร หรือ วีลแชร์นะครับสำหรับผู้พิการกลุ่มเปราะบางที่ขาดโอกาส บ้านนากลางได้นำในเรื่องของจิตอาสาในเรื่องของการพัฒนาจิตใจในเรื่องของคุณธรรมนะครับมากำกับในการดำเนินชีวิตของกลุ่มบ้านนากลางซึ่งก็เป็นที่รู้จักได้มีชื่อเสียงก็มีผู้คนมาศึกษาดูงาน จากทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับนี่ก็คือเป็นการสร้างเครือข่ายจิตอาสาในเรื่องของการสร้างการตลาดจะให้มีผู้คนหมุนเวียนเข้ามาศึกษาดูงานในหมู่บ้านแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ยังขายสินค้าเป็นรายได้ให้ชาวบ้านได้อย่าง เป็นกอบเป็นกำครับผลสำเร็จของ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านนากลางนะครับได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆนะครับและจาก สถาบันพระมหากษัตริย์หลายๆรางวัลนะครับเช่นรางวัลหมู่บ้านพระราชทานนะครับหรือหมู่บ้านโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนนะครับซึ่งรางวัลที่น่าภูมิใจที่สุดนะครับที่เราได้ชนะเลิศระดับประเทศคือหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหรือหมู่บ้านอยู่เย็นระดับภาคครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ได้รับรางวัลหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ระดับภาค สิบเจ็ด นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและกับผมเองก็ยังเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมสามารถดำรงชีวิตจะได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมทั้งสองครั้งนะครับทั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งจากการดำเนินงานมา สี่ถึงห้า ปีนะครับก็ได้มีทางกรมวังผู้ใหญ่หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับในกรมวังได้คอยลงมาติดตามงานลงมาให้ความรู้กับกลุ่มและสมาชิกของหมู่บ้านครับเรามีการสอนให้การจัดทำบัญชีครัวเรือนนะครับสำหรับหนุ่มสาววัยรุ่นที่ใช้มือถือนะครับเราก็ใช้การทำบัญชีครัวเรือนผ่านแอป Smart Me นะครับผู้สูงอายุก็ใช้การจัดบันทึกลงสมุดบัญชีนะครับซึ่งเป็นต้นทุนของการแก้ไขปัญหาความยากจนเพราะเราจะได้รู้รายรับรายจ่ายนะครับโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับก็มีในเรื่องของการทำในการแปรรูป เห็ด นางฟ้าก็สามารถที่จะต่อยอดแปรรูปได้เป็นทั้งน้ำพริกเห็ดนางฟ้าไส้กรอกเห็ดนางฟ้านะครับได้รับ ชุดเครื่องครัวพระราชทานมาเพื่อมาแปรรูปกิจกรรมของกลุ่มและสมาชิกกับท่านจิตอาสาที่มีการรวมกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องก็ตามนโยบายของท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดพังงาที่ให้จิตอาสาคอยดูแลถนนสายหลักและสายรองเพื่อให้ดูมีความสะอาดเรียบร้อยกิจกรรมสาธารณะเช่นปลูกต้นไม้ตามริมหนองคลองบึงที่จะดูในเรื่องของภัยพิบัติไฟไหม้น้ำท่วมวาตภัยอุทกภัยนะครับซึ่งก็มีหน่วยงานที่จะคอยช่วยเหลือดูแลเหตุการณ์ภัยธรรมชาติต่างๆจิตอาสาในพัฒนาของหมู่บ้านนากลางหรือของศูนย์เรียนรู้ก็ได้มีการเผยแพร่ทาง YouTube และผ่านทางช่องทางเพจศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการเผยแพร่กิจกรรมจิตอาสาของหมู่บ้านนากลางนะครับเรายังได้มีการติดต่อจากหน่วยงานต่างๆนะครับทั่วประเทศที่ไปออกบูธนะครับเสนอผลงานกิจกรรมที่อย่างเป็นรูปธรรมในเรื่องของการดำเนินชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบ้านนากลางได้แสดงเห็นว่าในการนำศาสตร์พระราชาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือการใช้จิตอาสานะครับที่ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในหมู่บ้านชุมชนแสดงให้เห็นถึงความเสียสละนะครับและก็สามารถที่จะ สร้างความยั่งยืนให้กับ ชีวิตหรือให้กับชุมชนนะครับให้กับสังคมโดยรวมครับ